พ่อรวยสอนเรื่องเงินในแบบที่พ่อจนไม่เคยสอน พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad เพิ่มเนื้อหาทันสมัย ทันสถานการณ์โลกการเงินปัจจุบัน และ เก้า บทเรียนใหม่เพื่อเสริมการเรียนรู้ โดยโรเบิร์ต ที คิโยซากิ บทเรียนที่หนึ่ง คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน ผมไม่ได้บอกพ่อจนเรื่องทำงานโดยไม่ได้ค่าจ้าง เพราะเกรงว่าพ่อจะไม่เข้าใจ และผมก็เชื่อว่าคงอธิบายให้ท่านเข้าใจไม่ได้ จะอธิบายได้ยังไง ในเมื่อผมยังไม่เข้าใจตัวเองเลย ผมกับไมค์ทำงานโดยไม่ได้เงินมาสามสัปดาห์แล้ว สิ่งที่ดีคือเราทำงานได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น แต่ผมก็อดนึกถึงเบสบอลกับหนังสือการ์ตูนที่เคยซื้ออ่านอยู่เป็นประจำไม่ได้ วันหนึ่งพ่อรวยแวะมาหาที่ร้าน เขาทักทายคุณมาติน หยิบไอศครีมจากตู้มาสองแท่ง จ่ายเงินแล้วเดินมาหาเราสองคน เดินไปเล่นกันไหมเด็กๆ พ่อรวยถาม เราเดินข้ามถนนไปยังสนามซอฟต์บอล แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ริมสนามหญ้า พ่อรวยยื่นไอศกรีมให้เราคนละแท่ง เป็นยังไงบ้าง พ่อรวยถาม โอเคครับ ไมค์ตอบ ผมพยักหน้าตาม ได้เรียนรู้อะไรบ้างล่ะ ไมค์หันมามองหน้าผม เราส่ายหัวพร้อมๆกัน เลี่ยงหลุมพราง สิ่งที่ฉันอยากให้เธอทำก็คือ เริ่มคิดและมองหาหนทาง พวกเธอจะได้เริ่มบทเรียนที่สำคัญของชีวิตจากจุดนี้ ถ้าเธอเรียนรู้มันได้ เธอจะมีชีวิตที่อิสระและมั่นคง แต่ถ้าเธอไม่เรียน ชีวิตเธอก็จะเหมือนคุณมาติน และคนที่กำลังเล่นซอฟต์บอลอยู่ที่นั่น พวกเขาทำงานหนัก เงินเดือนน้อย ยึดติดอยู่กับงานที่คิดว่ามั่นคง รอคอยวันพักร้อน และเงินสำรองเลี้ยงชีพก้อนเล็กๆ หลังเกษียณ ถ้าชอบชีวิตแบบนี้ ฉันจะขึ้นค่าจ้างให้เธอเป็นชั่วโมงละ ยี่สิบห้า เซนต์ แต่พวกเขาเป็นคนดี ขยันทำงาน ทำไมคุณพูดจาเยาะเย้ยพวกเขา ผมพูดเสียงแข็ง เปล่าเลย ฉันรักและนับถือคุณมาร์ตินเหมือนแม่ของฉันซะอีก แต่ที่ฉันเลือกใช้คำพูดที่แรง ก็เพื่อต้องการให้เธอสองคนเห็นภาพที่หลายคนมองไม่เห็น เพราะวิสัยทัศน์อันคับแคบของพวกเขาเอง ทำให้พวกเขามองไม่เห็นกับดัก ผมกับไม้นั่งนิ่ง รู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดอันแสนใจร้ายของพ่อรวย พ่อรวยยิ้ม แล้วถามว่า น่าสนใจไหม ชั่วโมงละยี่สิบห้าเซนต์ มันทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นบ้างไหม ผมกับไม้มองหน้ากัน พร้อมกับส่ายศีรษะปฏิเสธ แต่ในใจรู้สึกเสียดายอยู่บ้างเหมือนกัน โอเค งั้นชั่วโมงละหนึ่งเหรียญ พ่อรวยยื่นข้อเสนอ พร้อมรอยยิ้มที่แฝงด้วยเลศนัย คราวนี้ใจผมเต้นโครมคราม สมองทุกส่วนตะโกนบอกว่าเอาเลย ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แต่ก็ยังนิ่งไม่ตกปากรับคำ โอเค งั้นชั่วโมงละสองเหรียญ หัวใจดวงน้อยๆของผมแทบจะระเบิด ในปี หนึ่งเก้าห้าหก ค่าจ้างชั่วโมงละสองเหรียญ จะทำให้ผมเป็นเด็กที่รวยที่สุดในยุคนั้นได้อย่างสบาย ขณะที่กำลังคิดภาพรถจักรยานคันใหม่ ถุงมือเบสบอลคู่ใหม่ และรอยยิ้มบนใบหน้าของพรรคพวกที่โรงเรียน เมื่อเห็นเงินในมือของผม ยิ่งไปกว่านั้น จิมมี่กับพวกจะหาว่าผมเป็นเด็กจนไม่ได้อีกต่อไป แต่ด้วยความสับสน ผมจึงยังคงนิ่งต่อ ไอศกรีมเริ่มละลายจนเปื้อนเลอะมือผมไปหมด พ่อรวยนั่งมองเด็กสองคนที่กำลังอ้าปากค้าง ในขณะที่สมองของทั้งคู่นั้นว่างเปล่า พ่อรวยกำลังทดสอบเรา ท่านรู้ดีว่ามนุษย์ทุกคนมีด้านที่อ่อนแอ ละโมบ และยอมให้ซื้อได้ด้วยเงิน กับด้านที่แข็งแกร่ง และไม่ยอมให้เงินจำนวนมาก มาเอาชนะได้ พ่อรวยกำลังรอดูว่าด้านไหนในตัวเราที่แข็งแกร่งกว่ากัน พ่อเคยทดสอบคนมาแล้วมากมาย จากการสัมภาษณ์คนที่มาสมัครงานนั่นเอง ถ้างั้นชั่วโมงละห้าเหรียญ ในที่สุดจิตใจของผมก็เริ่มสงบ เพราะข้อเสนอของพ่อรวยนั้นสูงเกินไป แม้แต่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้ค่าจ้างในอัตรานี้ ความกระหายอยากได้เงินของผมสลายตัวไปในพริบตา ผมหันไปมองไมค์ เขาเองก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันกับผม ด้านที่เงินซื้อไม่ได้เริ่มแสดงตัวออกมา ดีมาก คนจำนวนมากสามารถซื้อได้ เพราะความกลัวและความโลภของพวกเขา อย่างแรกคือ กลัวไม่มีเงิน ทำให้คนเรายอมทำงานหนัก เมื่อได้รับค่าจ้างเขาก็เกิดความโลภ อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เท่าที่เงินจะสรรหาให้ได้ จากนั้นวงจรซ้ำๆในชีวิตก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น วงจรซ้ำๆคืออะไรครับ ผมถาม ก็วงจรของการตื่นเช้าไปทำงาน หาเงินใช้หนี้ ตื่นเช้าไปทำงาน หาเงินใช้หนี้ยังไงล่ะ พวกเขาใช้ชีวิตเป็นวงจรแบบนี้ เพราะอารมณ์กลัวและโลภของพวกเขาเอง ถ้าเธอให้เงินพวกเขาเพิ่มขึ้น พวกเขาก็จะขยายวงจรนี้ให้ใหญ่ขึ้น ด้วยการเพิ่มค่าใช้จ่ายของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าสนามแข่งหนู แล้วมีทางเลือกอื่นไหมครับ ไมค์ถาม มีสิ แต่น้อยคนนักที่จะพบกับเส้นทางนี้ พ่อรวยตอบอย่างช้าๆ มันคือทางไหนครับ ไมค์ถาม ก็ทางที่พ่อกำลังสอนเธออยู่นี่ไง พ่อรวยตอบ เราจะเริ่มมันได้อย่างไรครับ เราไม่อยากต้องทำงานหนักโดยไม่ได้อะไรเลย ไมค์ถาม ขั้นแรกต้องเริ่มจากการพูดความจริงกับตัวเอง พ่อรวยกล่าว มีใครโกหกหรอครับ ผมถาม ฉันไม่ได้บอกว่ามีใครโกหก ฉันแค่บอกว่าให้พูดความจริง พ่อรวยย้อน ความจริงเกี่ยวกับอะไรครับ ผมถาม ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงล่ะ เธอไม่ต้องบอกมันกับคนอื่นหรอก แค่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกก็พอ พ่อรวยอธิบาย คุณกำลังหมายความว่า พวกที่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนตอนนี้ คนงานของคุณและคุณมาร์ติน กำลังไม่พูดความจริงกับตัวเองหรอครับ ผมถาม ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ พ่อรวยตอบ คิดดูสิ พวกเขากลัวการไม่มีเงิน แต่แทนที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวดังกล่าวตรงๆ พวกเขากลับตอบสนองต่อปัญหาด้วยอารมณ์แทนที่จะใช้สมอง ทุกครั้งที่ได้เงิน อารมณ์ความสนุก ปรารถนาและโลภจะกลับมาครอบงำพวกเขาเสียทุกครั้งไป สุดท้ายสิ่งที่พวกเขาทำก็เหมือนเดิม นั่นคือทำตามอารมณ์โดยไม่คิด และเมื่อถึงตอนนั้น อารมณ์ก็จะควบคุมสมองของพวกเขา ไมค์พูด ถูกต้องที่สุด พ่อรวยร้องขึ้นมา แทนที่จะยอมรับว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร พวกเขากลับตอบสนองความรู้สึกนั้นแบบตรงไปตรงมา โดยปราศจากการคิด พวกเขากลัวไม่มีเงินจึงออกไปทำงาน และหวังว่าเงินนั้นจะทำให้ความกลัวหายไป แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ความรู้สึกนั้นกลับมาอีก พวกเขาจึงต้องออกไปทำงานอีก และก็หวังอีกว่าเงินที่ได้จากการทำงานจะช่วยทำให้ความกลัวหายไป แต่มันก็เหมือนเดิม ความกลัวทำให้พวกเขาติดกับดักของการทำงาน รับเงินเดือน ทำงานรับเงินเดือน ทำงานรับเงินเดือน โดยหวังว่าเงินเดือนจะทำให้ความกลัวของพวกเขาหายไป แต่ยิ่งนานวัน ความกลัวนั้นก็ยิ่งขยายตัวขึ้น และย้อนกลับมาปลุกพวกเขาในทุกเช้าเหมือนเดิม เงินเริ่มควบคุมชีวิตของพวกเขา และผลักให้พวกเขาต้องทำตามสิ่งที่มันสั่ง ที่แย่ก็คือ ไม่มีใครยอมรับความจริงข้อนี้ สุดท้ายเงินจึงควบคุมทั้งอารมณ์และจิตวิญญาณของพวกเขาได้โดยสมบูรณ์ พ่อรวยนิ่งไปสักครู่ เหมือนต้องการให้พวกเราคิดทบทวนถึงสิ่งที่ท่านได้พูดไป ไม้และผมได้ยินทุกคำที่พ่อรวยสอน แต่ยอมรับว่าไม่เข้าใจมันทั้งหมด สิ่งที่ผมเริ่มเข้าใจก็คือ ทำไมผู้ใหญ่ต้องรีบตื่นแต่เช้าและรีบร้อนไปทำงานด้วยหน้าตาที่ไม่มีความสุข เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างบังคับให้พวกเขาต้องไป เมื่อเห็นว่าพวกเราซึมซับสิ่งที่ท่านสอนได้บ้างแล้ว พ่อรวยจึงพูดต่อ ฉันอยากให้เธอสองคนหลีกเลี่ยงกับดักอันนี้ นี่คือสิ่งที่ฉันตั้งใจและอยากจะสอนพวกเธอ ไม่ใช่เพื่อความร่ำรวย เพราะความร่ำรวยไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ไม่ใช่หรือครับ ผมถามด้วยความแปลกใจ ไม่ใช่ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่คนเราทุกคนมีคือ ความอยากได้ บางคนเรียกมันว่าความโลภ แต่ฉันคิดว่าความอยากน่าจะเหมาะสมกว่า คนเราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีกว่า สวยกว่า สนุกกว่า หรือตื่นเต้นกว่าอยู่เสมอ ดังนั้นพวกเขาจึงยอมทำงานเพื่อเงิน เพราะต้องการตอบสนองความอยากได้อยากมีของตัวเอง พวกเขาใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อหาความสุขเท่าที่เงินจะทำให้ได้ น่าเสียดายที่ความสุขแบบนั้นมันไม่ได้ยั่งยืนอะไร และในไม่ช้า พวกเขาก็ต้องการเงินเพื่อความสุขที่มากขึ้น ความเพลิดเพลินที่มากขึ้น ความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่มากขึ้น ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงต้องทำงานต่อไป และหวังเอาว่าเงินจะช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยทางใจของตัวเอง อันเกิดจากความกลัวและความโลภได้ แต่สุดท้ายเงินก็ช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้ แม้แต่พวกเศรษฐีอย่างนั้นหรือครับ ไมค์ถาม คนรวยก็ด้วยเหมือนกัน สาเหตุที่คนพวกนี้มีเงินมากไม่ใช่เพราะความอยากได้ แต่เป็นเพราะความกลัว พวกเขาเชื่อว่าเงินทำให้พวกเขาไม่ต้องกลัวความจน ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามสะสมเงินให้มากเข้าไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่อยู่ดี ยิ่งมีเงินมาก พวกเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้น ไม่ใช่กลัวจน แต่กลัวว่ามันจะหายหรือหมดไป ฉันมีเพื่อนหลายคนที่ยังคงทำงานหนัก แม้จะมีเงินมากมาย ชนิดที่ใช้ไม่มีวันหมด และยังมีเพื่อนบางคนที่มีเงินหลายล้านเหรียญ แต่กลับขี้กลัวยิ่งกว่าสมัยยังไม่มีเงินเสียอีก พวกเขากลัวว่าจะสูญเสียทุกอย่างไป กลัวว่าจะต้องเสียรถราคาแพง กลัวเสียบ้านหลังใหญ่ เสียดายความสะดวกสบาย ชีวิตที่หรูหรา และเสียเพื่อนฝูงที่รายล้อม ไปในวันที่พวกเขาไม่มีเงิน บางคนแทบจะเป็นบ้า แม้ว่าจะมีเงินมากสักแค่ไหนก็ตาม อย่างนั้นคนจนมีความสุขกว่าสิครับ ผมถาม ไม่หรอก พ่อตอบ ชีวิตที่ไม่มีเงินนั้นเลวร้ายพอๆกับชีวิตที่ผูกติดกับเงินนั่นล่ะ ราวกับจัดฉากเอาไว้ ขณะที่เราเราคุยกันถึงตรงนี้ ก็มีคนจรจัดคนหนึ่งเดินมาคุ้ยถังขยะในบริเวณใกล้ๆ เราสามคนนั่งมองภาพที่ปรากฏตรงหน้าด้วยความสนใจ แทนที่จะมองผ่านไปอย่างเช่นทุกครั้ง พ่อรวยหยิบเงินส่งให้ชายจรจัดคนนั้น เขาลนลานเอื้อมมือมารับ พร้อมกล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะเดินจากไป เขาไม่ต่างอะไรจากพนักงานของฉัน มีคนจำนวนมากที่ชอบพูดว่าสำหรับเขาแล้ว เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิต คนพวกนี้เป็นพวกหลอกตัวเอง ถ้าเงินไม่สำคัญ แล้วพวกเขายอมทำงานวันละแปดชั่วโมงเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อเงิน จะว่าไปแล้ว คนพวกนี้น่าสงสารยิ่งกว่าพวกตั้งหน้าตั้งตาสะสมเงินเสียอีก ฟังมาถึงตรงนี้ ผมนึกถึงพ่อของตัวเองที่มักพูดอยู่เสมอว่า เงินไม่สำคัญสำหรับพ่อ พ่อพูดบ่อยๆว่าพ่อทำงานเพราะพ่อรักงานของพ่อต่างหาก แล้วเราควรทำอย่างไรครับ ผมถาม ไม่ทำงานเพื่อเงินจนกว่าความกลัวและความอยากได้จะหมดไปอย่างนั้นหรอครับ ไม่ใช่ ถ้าทำอย่างนั้นก็เสียเวลาเปล่านะสิ ความรู้สึกและอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ เป็นพลังที่คุกรุ่นและคอยผลักดันให้เรารู้จักต่อสู้ เราทุกคนมีความรู้สึกนี้ และต้องรู้จักนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ โอ้ งงจังเลยครับ ไมค์อุทานขึ้นมา เอาเถอะ แล้ววันหนึ่งเธอจะเข้าใจ ตอนนี้ขอแค่คอยสังเกตความรู้สึกของตัวเอง อย่าปล่อยให้อารมณ์มาเป็นตัวกำหนดการกระทำ จงมีสติรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้น จงใช้สมองและความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำ แต่อย่าใช้อารมณ์มากำหนดการกระทำเป็นอันขาด พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ อย่างเช่นคนที่พูดว่า ฉันจำเป็นต้องหางานทำให้ได้ นั่นคือการพูดจาจากอารมณ์ ความรู้สึก กลัวว่าจะไม่มีเงิน แต่ทุกคนจำเป็นต้องมีเงินไว้ใช้จ่าย ผมแย้ง ถูกต้อง แต่นี่คือตัวอย่างของการใช้ความกลัวกำหนดการกระทำ ผมไม่เข้าใจไมค์พูดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากความกลัวว่าจะไม่มีเงินผุดขึ้นมาในความคิดของเธอ แทนที่จะรีบลนลานออกไปหางานทำ ทำไมไม่หยุดคิดแล้วลองถามตัวเองเสียก่อนว่า การได้งานสามารถแก้ปัญหาได้ในระยะยาวหรือเปล่า ในความคิดของฉันแล้ว งานไม่ใช่คำตอบเลย งานเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาความกลัวไม่มีเงิน ได้ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่พ่อผมสอนว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้มีงานทำที่มั่นคง ผมแย้ง ฉันรู้คนส่วนใหญ่เชื่ออย่างนั้น ก็เพราะความกลัวอีกนั่นแหละ พ่อผมกลัวเหรอครับ ใช่ เขากลัวว่าเธอจะไม่มีเงิน กลัวว่าเธอจะไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม แต่อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันรู้ว่าพ่อรักเธอมาก และต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เขาจึงพูดอย่างนั้น การศึกษาและการทำงานเป็นสิ่งสำคัญ แต่มันไม่สามารถหยุดความกลัวที่ทำให้เราต้องตื่นเช้าไปทำงานทุกวัน เพื่อเงินเดือนซึ่งไม่เคยพอกับค่าใช้จ่าย จนทำให้เขามีปัญหาการเงินดังที่เป็นอยู่ ถ้างั้นเราควรทำอย่างไรครับ ผมถาม ฉันจะสอนให้เธอเป็นนายของเงิน เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นทาสของมัน วิชานี้เป็นวิชาที่โรงเรียนไม่มีสอน ใครที่ไม่ได้เรียนวิชานี้ก็ต้องตกเป็นทาสของเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภาพในความคิดของผมเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง ผมเริ่มมองคนงานของพ่อรวย และแม้แต่พ่อของตัวเองในมุมที่ผมไม่เคยเห็น บทเรียนของพ่อรวยค่อนข้างโหดร้าย แต่ทำให้ผมจำได้แม่นยำ ผมเริ่มเห็นว่าคนส่วนใหญ่เดินเข้าไปติดกับดักได้อย่างไร เธอเข้าใจไหม ที่สุดแล้วคนเราก็คือลูกจ้าง แต่เป็นลูกจ้างในระดับที่แตกต่างกัน ฉันอยากให้เธอหลีกเลี่ยงกับดัก ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากความกลัวและความโลภ และจะสอนให้เธอใช้ความโลภและความกลัวให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ไม่ใช่ให้มันมาขัดขวางชีวิตเธอ ฉันจะไม่สอนวิธีหาเงินให้ได้มากๆ เพราะนั่นไม่ช่วยขจัดความกลัวให้หมดไปได้ และจงจำเอาไว้ว่าแม้จะมีเงินทองมากแค่ไหนก็ตาม หากเธอยังมีความรู้สึกสองอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เธอก็คือทาสคนหนึ่งของมันนั่นเอง